ว้าว นี่มันกล่องอะไรกันเนี่ย อื้อหือ มาเปิดดูกันเลยดีกว่า เชด มีบับเบิ้ลเต็มเลย อันนี้น่าจะเป็นกันความชื้น อันนี้ก็เป็นหน้าปัดวัดความชื้นกับอุณหภูมิ โอ้ เก็บไว้ในอุณหภูมิห้องด้วย ก็เป็นร้านขายการ์ดจอมือสองครับ ใครขาดการ์ดจออะไรรุ่นอะไรทักมาได้นะครับ อันนี้เป็น GTX 750 Ti นะฮะท่านผู้ชมนะ นี่ GTX 1050 Ti นะครับท่านผู้ชมนะ ตัวนี้ต่อไฟเพิ่มนะครับ 6 พินนะครับ นี่ตัวนี้ ใหม่ๆ กิ๊กๆนะครับท่านผู้ชมนะ ใช้ได้ทุกตัวนะครับ มีประกันให้ด้วยนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นนะครับ GTX 1060 นะครับ 3 กิกนะฮะท่านผู้ชมนะ นี่ใหม่กิ๊กเลย แล้วให้ดูใหม่จริงนะฮะ นี่ราคานะครับ ก็แปรเปลี่ยนตามสภาพ ณ เวลาขณะนั้นนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ก็ใครอยากได้การ์ดจอตัวไหนเอาไว้เล่นเกมก็ทักมาได้นะครับ ในฝากไว้ด้วยกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะ ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างนี้ไปกดกันได้นะจุ๊บ